ทีนี้คุณผู้ฟังคะ ช่วงท้ายข่าวสารเรื่องสุดท้ายวันนี้เรามีในเรื่องของไข้ดำแดงมาฝากกันคุณผู้ฟัง ก่อนหน้านี้ได้เห็นข่าวกันหรือยังเอ่ย หลายท่านคงสงสัยนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ โรคไข้ดำแดงเนี่ยคืออะไรนะคะ ไข้ดำแดงคืออะไรนะคะ ทำไมหลายท่านบอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อนี้เนี่ยมาก่อนกันเลยคุณผู้ฟัง ซึ่งทางด้านของกรมควบคุมโรคได้ออกมาแจ้งในเรื่องของโรคไข้ดำแดงค่ะ ต้องบอกว่าไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นโรคติดต่อที่จะต้องเฝ้าระวังผู้ป่วย ส่วนมากเป็นเด็กนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ นายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ ได้กล่าวถึงในเรื่องของกรณีที่พบเด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ป่วยเป็นโรคไข้ดำแดงค่ะ แล้วก็มีการหยุดเรียนในบางชั้นเรียน ว่าทางด้านของกรมควบคุมโรคได้ดำเนินการป้องกันตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โดยให้โรงเรียนคัดกรองเด็กทุกเช้า ให้เด็กที่ป่วยหยุดเรียน ขอความร่วมมือผู้ปกครองเฝ้าระวังโรค และก็สังเกตอาการของบุตรหลานอย่างใกล้ชิด รวมถึงทำความสะอาดอุปกรณ์ของใช้แล้วก็ของเล่นต่างๆ ด้วย ซึ่งทางด้านของนายแพทย์ภานุมาศยังย้ำอีกนะคะว่า โรคไข้ดำแดงไม่ใช่โรคอุบัติใหม่นะคุณผู้ฟัง ฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนของเราอย่าตื่นตระหนก โรคนี้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ชื่อว่าสเตรปโตคอคคัสชนิด A ค่ะ ซึ่งจะก่อให้เกิดโรคหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นคออักเสบ โรคติดเชื้อทางผิวหนังเป็นต้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมีอาการไม่รุนแรงค่ะ จากข้อมูลของกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค บอกว่าสถานการณ์ของโรคไข้ดำแดง ในวันที่ 1 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบผู้ป่วยจำนวน 455 ราย ไม่พบรายงานผู้เสียชีวิต ค่ามัธยฐานหรือค่ากลาง ค่าเฉลี่ย ผู้ป่วย 5 ปีย้อนหลังจำนวน 605 รายต่อปีค่ะ โดยโรคไข้ดำแดงเนี่ยมักจะเกิดในเด็กอายุระหว่าง 5 ถึง 15 ปี แต่กลุ่มอายุอื่นสามารถเกิดโรคไข้ดำแดงได้เช่นเดียวกัน อาการของโรคค่ะจะเริ่มจากการที่มีอาการไข้ เจ็บคอนะคะ แล้วก็มีฝีปากซีดนะคะ มีผื่นแดงตามลำคอนะคะ รักแร้ ลำตัว แขน หรือขา ลักษณะของผื่นเนี่ย เมื่อสัมผัสจะคล้ายกับกระดาษทราย ใบหน้าแดง แล้วก็อาจจะมีปื้นขาวที่ลิ้นนะคะ ซึ่งภายหลังจะลอกออกทำให้ลิ้นเนี่ยมีลักษณะบวมแดง การติดต่อมักจะเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการ หรือผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อแบคทีเรียก่อโรค หรือหายใจเอาละอองฝอยที่ติดเชื้อเข้าทางระบบทางเดินหายใจ ส่วนการติดเชื้อผ่านการ รับประทานอาหารก็สามารถพบได้แต่ว่าน้อยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการป้องกันโรคไข้ดำแดงคุณผู้ฟังคะ สามารถทำได้ค่ะ โดยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคไข้ดำแดง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อมีความจำเป็นต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย โดยเฉพาะของใช้ส่วนตัว เช่น ผ้าเช็ดหน้า เครื่องนอน เป็นต้นค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ก่อนและหลังสัมผัสผู้ป่วย หรือของใช้ของผู้ป่วย หลีกเลี่ยงการขยี้ตา การแคะจมูกนะคะ หรือปาก หากพบเด็กป่วยควรรีบแยกออกจากเด็กปกติทันทีนะคะ หากพบผู้ป่วยหลายคนก็ควรที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านค่ะ ฉะนั้นก็ฝากถึงพี่น้องเรา หากพบเห็นมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร 1422 นะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของไข้ดำแดงที่ต้องบอกว่าเป็นห่วงพี่น้องเราเนาะ มีลูกหลานตัวเล็กๆ เนี่ย ช่วงนี้โรคเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นก็ฝากดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะคะ เด็กเล็กๆ นะคะ จะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะคะ